คิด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 อาสาจับมือรวมใจสร้างโลกให้งดงาม Super Kids พร้อมใจไปด้วยกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคิดคิดอาสารายการที่จะพาพวกเราไปรู้เรื่องซื่อเรื่องสังคมอย่างสร้างสรรค์และสร้างแรงบันดาลใจในการทำความดีด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะ เรากลับมาพบกันเป็นประจำนะ ทุกวันเสาร์ค่ะ 11 โมงเช้านะคะ ทางสถานี Facebook Live ที่ชื่อว่า
คิดคิดอาสา
หรือ
สื่ออาสาประชาชนครับ
ถูกต้องครับผม
ผมต้องขอขอบคุณกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ผู้สนับสนุนใจดีของเราที่ทำให้เด็กๆอย่างผม คิดเป็น เล่นเป็นและเอาตัวรอดเป็นครับ
อืม
พี่ปุ๊กครับ
อืม ครับผม
เวลาไปไหนมาไหนเนี่ยพี่ปุ๊กเคยเจอคนแปลกๆหรือดูน่าสงสัยบ้างไหมครับ
อืม เอ๊คนแปลกๆหรือน่าสงสัยเหรอ แต่ว่าบางคนมันก็ดูไม่ออกจริงๆนะ ปกป้องว่ามันน่าสงสัยไหมน้องตองล่ะ เคยเจอบ้างไหม
ผมก็เหมือนพี่ปุ๊กเลยครับ
อ๋อ
ผมก็ดูไม่ออกเลยว่า เขาเป็นยังไงบ้างครับ
อืม
สงสัยว่าอันตรายหรือเปล่า
อ๋อ
แต่ผู้ใหญ่ก็สอนว่าอย่าคุยหรืออย่าเดินตามคนแปลกหน้าครับ
ใช่ใช่ใช่
นี่เลยครับพี่ปุ๊กน้องตองวันนี้รายการคิดคิดอาสาของเราจะพาไปสังเกตพฤติกรรมคนแปลกหน้าเพื่อป้องกันภัยนอกห้องเรียนถ้าเราได้
โอ้
รู้เท่าทันและรู้ทางหนีทีไล่
ค่ะ
พร้อมรับมือสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันก็สามารถปลอดภัยในชีวิตของเราได้แล้วครับ
อ๋อ พี่ปุ๊กว่าก็ดีเหมือนกันนะแต่ความจริงอ่ะไม่ใช่แค่สำหรับเด็กๆนะหรือแม้แต่พี่ตัวโตๆเป็นผู้ใหญ่เหมือนพี่ปุ๊กก็ตามแต่นะถ้าหากว่าเขามีความรู้มีวิธีเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นภูมิป้องกันตัวเองที่จะทำให้ตัวเองปลอดภัยได้ด้วยนะน้องตองน้องป้อง
ดีเลยครับพี่ปกป้องพี่ปุ๊ก
อืม
ถ้าเราได้เรียนรู้วิธีเอาตัวรอด ป้องกันตัว และสังเกตอันตรายรอบตัวเราก็สามารถป้องกันตัวเองได้แบบทันเหตุการณ์เลยครับ
อ่า ใช่แล้ว
และวิทยากรของเราเนี่ยเก่งมากๆเลยนะครับอยากรู้ไหมว่าเป็นใคร
อยาก
อยากรู้
งั้นเราไปชมกันเลยในช่วงของ
อาสามาเล่า
อาสามาเล่า
มาเล่าให้ฟัง เรื่องราวดีๆเพิ่มภูมิคุ้มกันใช้ชีวิตให้มั่นคง สื่อออนไลน์โลกฮิโลกให้สดใส เรารุ่นยัง
เย
เย้
พวกเราป้รบมือยามเช้า เช้าสดใสวันนี้นะครับต้อนรับเข้าสู่รายการคิด
คิด
คิดอาสาอยู่กับพี่เอกไซเบอร์คิดครับ
คิดอาสา อยู่กับพี่ข้าวไซเบอร์คิดครับผม
พี่ข้าวครับ
ครับ
เด็กๆดูนี้เก่งกันมากเลยเนาะ
ใช่ครับพี่
คิดเป็นเล่นเก่งนะครับกีฬาก็เก่งเรียนก็เก่งแต่สิ่งสำคัญคือเด็กๆต้องเอาตัวรอดเก่งด้วยนะตอนนี้
เป็น ใช่ครับผม ถูกต้องครับพี่เอกแล้ววันนี้เราอยู่กันที่โรงเรียน
นะฮะ เย้
เย้
สุรศักดิ์มนตรีครับเด็กๆเก่งทุกคนอยู่แล้วเนาะที่พี่บอกว่าทุกคนเอาตัวรอดเก่งเพราะว่าอะไรครับ
อ่า ใช่ครับ
ในยุคนี้ภัยใกล้ตัวเยอะมาก
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นแบบหลังจากที่แบบเราเรียนเสร็จแล้วเนาะพอเราก้าวออกจากโรงเรียนหรือแม้กระทั่งในรั้วโรงเรียนอย่างเงี้ย
อ่าถูกต้องครับ
มันอาจจะเกิดอะไรขึ้นโดยที่เราไม่คาดคิดก็ได้นะครับแล้วภัยที่เกิดขึ้นมันมีหลายรูปแบบมากนะครับเคยเจอคนแปลกหน้าไหมครับ
อ่า
เคยเจอคนหน้าแปลกไหมครับ
<laughs>
<laughs> จะแปลกหน้าหน้าแปลกเราก็ต้องระวังไว้ก่อนใช่ไหมเด็กๆนะครับเราไม่รู้ว่าภัยที่จะเข้ามาเนี่ยมันมาในรูปแบบไหนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการป้องกันตัวการสังเกตและการเอาตัวรอดกันดีไหมเด็กๆดีไหมมันจะได้ลดภัยที่มันจะเกิดขึ้นไปได้เยอะเลยนะครับ
อ่า อ่า ดี อ่าครับผม
และวันนี้ต้องขอขอบคุณ
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ที่สนับสนุนรายการของเราด้วยครับ
ที่เปิดพื้นที่แห่งการเรียนรู้ให้เราได้เรียนรู้กันในวันนี้นะครับ
อ่า
และวันนี้เรามีตัวแทนนะครับคนเก่งของเราจากโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีมา1คนด้วยนะครับปรบมือต้อนรับน้องปอนครับนายพิชากรแสงทอง นี่
อ่า
คนเก่งของเรา1คนแล้วก็วันนี้นะครับแน่นอนครับเราจะรู้วิธีรู้เท่าทันรู้ทางหนีทีไล่ไปไม่ได้เลยเพราะวันนี้เราต้องมาเรียนรู้กันนะครับแบบในเชิงลึกเลยทั้งภาคทฤษฎีและก็ภาคปฏิบัตินะครับนี
อ่า ใช่แล้วครับพี่เอกค่รับ
แล้ววันนี้ครับได้รับเกียรติจากวิทยากรคนพิเศษนะครับปรบมือต้อนรับพันเอกหญิงกนกวรรณศรีชัยยะครับหรือที่ทุกท่านรู้จักกันกับครูตุ่นครับสวัสดีครูตุ่นครับ เชิญตรงกลางเลยครับผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะป้องกันตัวครับและยังเป็นผู้อำนวยการของสถาบันอรรถยุทธ์ด้วยสวัสดีครับ
อ่า
<laughs> พวกเราต้องขออนุญาตแบบเคร่งขรึมนิดนึงนะครับเพราะวันนี้จะมีทั้งทฤษฎี
ใช่ต้องมีสะบัด
แ
ครับ
หน้า
ละปฏิบัติ
ผม
อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันเนาะ
ก่อนอื่น
ค่ะ
สำหรับเรื่องราววันนี้
เลยครับอยากให้ครูตุ่นช่วยอธิบายครับว่าภัยนอกห้องเรียนความหมายของมันเป็นยังไงบ้างครับ ภัยนอกห้องเรียน
คำว่าภัยนอกห้องเรียนครูตุ่น
ถ้าภายนอกห้องเรียนน่ะนะคะก็จะเป็นคนแปลกหน้าใช่ไหมคะเป็น
คนแปลกหน้าหน้าตาเป็นยังไงครับ
คน คน คือคนที่เราไม่รู้จักอะนะคะ
คนที่เราไม่รู้จัก
อ่า
ก็คือ
คนที่เราไม่คุ้น
เส้นทางที่เราจะกลับบ้านหรือไปเที่ยวหรืออะไรนะคะแต่จริงๆอะอยากจะให้
ครับ
นึกถึง สถานที่เราจะไปด้วยเช่นที่บ้านมันก็นอกห้องเรียนใช่ไหมคะแต่จริงๆอะ ในห้องเรียนหรือในโรงเรียนเนี่ยเราถ้าเราฝึกปฏิบัติไว้อะมันก็จะเป็นนิสัย
ครับผม
นะคะเพราะว่าในโรงเรียนเนี่ยมันก็จะมีการ ได้ยินบ่อยๆการบูลลี่ ในใช่ไหมฮะเด็กที่อ่อนแอหรือเด็กอะไรใช่ในโรงเรียนเนี่ยแล้วก็รวมไปถึง
อันนี้ในห้องในโรงเรียนครับผม
พนักงานเช่นภารโรงหรืออะไรพวกนี้คือถ้าเราระวังตัวนะคะมันก็จะเกิดเพราะว่ามันมีทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างอยู่แล้วนะฮะคนหมู่มากนะคะแล้วก็อยากให้เราฝึกเป็นนิสัยว่า
ครับผม อ่าฮะ
ในการระวังตัวไม่ว่าจะสถานที่ไหนแต่ว่าภัยเนี่ยมันจะ
ครับผม
แตกต่างกันเพราะว่า
ครับผม
คนแปลกหน้าถ้าจะมาทำอะไรกับเรานี่มันก็ต้องมีมูลเหตุอย่างเช่นเด็กผู้หญิงเด็กสาวอะไรนี่มันบางทีก็จะเป็นเรื่องละเมิดทางเพศ
อ่าฮะ อ่าฮะใช่แล้ว
เด็กผู้ชายบางทีก็จะถ้าเป็นวัยรุ่นด้วยกันก็จะเหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะโจแบบอวดโชว์พาวอะไรเงี้ย
ตีกันใช่ไหมฮะ ระหว่างสถาบัน เออ
นะคะหรือว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่คนร้ายที่ต้องการทรัพย์สินอย่างเด็ก ทรัพย์สินอาจจะได้ไม่เยอะแต่ยังไงก็ต้องมี
ครับผม
มือถือมีกระเป๋าเงินอะไรพวกนี้
มันอาจจะมีสิ่งล่อตาล่อใจเนาะบางทีเราเดินไปอย่างเงี้ยบางคนใส่ของมีค่าหรือถือโทรศัพท์มือถืออยู่อย่างนี้ครูตุ่นบอกได้ไหมครับว่าสถานที่ไหนหรือที่ใดมันแบบมีระดับความอันตรายมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ อ่า ก็อย่างสมมติว่าคนหมู่มาก
อ่า
ครับ
ทางเดินในตลาดในที่ชุมชนอะไรเนี่ย
ครับ
ส่วนมากก็จะเป็นพวกวิ่งราวแต่
เอาวิ่งราวถ้าเป็นในชุมชนหรือตลาดแบบนี้ใช่ไหมเห็นวิ่งราวบ่อยๆอ่าฮะ
อ่าแต่อันนั้นมันประสงค์ต่อทรัพย์ใช่ไหมคะแต่ถ้าเผื่อเรายื้อแย่งหรืออะไรเนี่ยเขาก็อาจจะทำร้ายเราหรือไม่ก็ก่อนที่จะ ประสงค์ต่อก่อนที่จะ แย่งสิ่งของบางทีอาจจะมาทำร้ายเราก่อนเพื่อให้มันได้ง่ายขึ้น
ครับ
อ่า
นะคะ
ผม
แล้วก็ถ้าเผื่อในซอยเปลี่ยวหรือที่ไม่มีคนเห็นที่ มันก็จะเป็นเรื่องจี้ปล้นแล้ว
อ่า
นะคะแล้วก็ละเมิดทางเพศก็อาจจะมีนะคะมันแล้วแต่สถานที่
ครับผม
แล้วเราก็จะเห็นตามข่าวอะไรในบ้านส่วนมากมันก็จะมีทั้งนั้นอะทะเลาะเบาะแว้งคนในบ้านมี
ครับผม อ่าฮะ อุ้ยมีหลายเหตุการณ์มีหลายกรณีอันเนี้ยอย่างที่คุณตุ่นเล่ามา
คน ใช่
มันเกิดอะไรก็ได้นะ
อืม
กับทุกที่เลย
ก็ที่อย่างคดีข่มขืนอะไรพวกนี้มันก็จะเป็นที่ที่ไม่มีคนเห็นแต่ว่ามันใช้เวลานานกว่าการจี้ปล้นเพราะฉะนั้นแต่ละที่เนี่ยเราก็พอจะเดาได้มันก็เป็น
อ่าฮะ ครับผม
อะไรอะสามัญสำนึกเราดูว่าเอ้ยอย่างนี้น่าจะอันตรายยังไงเราก็ระวังตัวมากขึ้น
ครับ อ่าอ่ะ
อืม
นะคะ
เดี๋ยวปอนครับเหมือนมีคำถามใช่ไหม
มีครับ
ครับผม
พฤติกรรมแบบไหนที่เราเนี่ยควรจะระวังจากคนแปลกหน้ามากที่สุดครับ
จริงๆหนูก็น่าจะรู้นะสมมุติว่า
พฤติกรรมแบบไหน
เราไปกด ATM เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องเงินแล้วใช่ไหมคะมันก็จะเป็น ที่อันตราย เพราะว่า มีการชิงทรัพย์อะไรอย่างถ้าผู้หญิงไปเข้าห้องน้ำมันก็เป็นที่ลับ แล้วก็
อย่างนี้มีการสังเกตพฤติกรรมยังไงบ้างอ่ะเช่นแบบ ห้องน้ำหญิงอย่างเงี้ยครับ
เอางี้เราระวังอะไรที่เรามองไม่เห็นดีกว่า
อ่าฮะ
ไม่มองไม่เห็นนี่เช่น ถ้าเราหันหลังให้ใครเนี่ยเราก็มองไม่เห็นคนข้างหลังแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็เพิ่มการระวังอย่าให้ใครอยู่ข้างหลังเราใกล้
อ่า ครับผม
นะคะเราจะไปเข้าห้องน้ำเนี่ยเราก็ไม่เห็นแล้วในห้องน้ำมีคนอยู่หรือเปล่าเราก็ระวังมากขึ้น
ครับผม ครับ
แล้วก็ห้องน้ำสาธารณะน่ะห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายมันจะติดกันส่วนมากนะ แล้วก็คนร้ายก็อาจจะไปอยู่ในห้องน้ำชายหรือส่วนมากผู้หญิงถ้าภัยผู้หญิงก็จะเป็นเกิดจากชายอันนี้ครูหมายถึงทุกแห่งนะคะห้องมันก็เป็นที่ลับอ่ะ
นั่นคือเท่าที่คุณครูตุ่นพูดมาเนี่ยวิธีการคือการสังเกตเลยนะเด็กๆนะครับสมมุติว่ามีใครต่อแถวเราเช่นอะไรหน้าตู้
ใช่การ
ATM ต่อแถวซื้อของหรือเข้าห้องน้ำเราก็ต้องพยายามเหลือบนะเหลือบตามองบ้างหรือแบบเฮ้ยมีใครอยู่ด้านหลังเราหรือมีใครอยู่ข้างหน้าเรา
อืม ใช่
เพื่อป้องกันแบบกรณีเกิดขึ้นเราจะได้ป้องกันแบบหาทางหนีทีไล่นะครับอ่ะ
อ่า
ก็
มาที่คำถามต่อไปครับ
อ่า ครับผมแล้วผมอยากจะให้แบบอาจารย์แนะนำทริคแบบไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตามอ่ะสังเกตคนที่อยู่รอบตัวเราว่าแบบเขามีแบบเขาเรียกอะไรอะ
อันตราย
อันตรายใช่
อ๋อพฤติกรรมสุ่มเสี่ยง
สามารถสังเกตยังไงได้บ้าง
ค่ะ จริงๆอันตรายจากมนุษย์นะคะที่อันตรายที่สุด ครูจะให้สังเกตมือ นะคะเพราะคนที่จะทำร้ายเนี่ย เขาก็ต้องใช้มือทีนี้มือเนี่ยจะต่อย จะเตะจะอะไรก็ไม่เท่ากับหยิบ
ครับ
หมายถึงหยิบอาวุธควัก
อ่าฮะ
ชักปืนชักอาวุธอะไรออกมาเพราะฉะนั้นคนที่ซ่อนมือล้วงกระเป๋าหรือไขว้หลังอะไรเงี้ย
อ่า
เราระวังคนนั้นมากกว่า
อันนี้เป็นพฤติกรรมที่เราต้องสังเกตนะ
ค่ะและอีกอย่างหนึ่งก็เพิ่มขึ้นก็คือการแต่งกายเช่นปกปิดเอวมันก็จะเป็นที่ซ่อนอาวุธ
ครับ อ๋
อ่า
ถ้าใส่เสื้อคลุมใส่แว่นตาดำก็ไม่เห็นสายตาแล้วก็ใส่หมวกกันน็อก
อ ใส่หมวกใส่โม่ง อ่า
หมวกกันน็อกนี่ก็จะเป็นพวกมอเตอร์ไซค์อะไรซึ่งก่อคดีบ่อยคุณก็เห็นมอเตอร์ไซค์ก่อคดีบ่อยเพราะว่า
อืม
ครับผม
มันปิดหน้าด้วยแล้วก็ใช้ความเร็วด้วยทำแล้วหนีอะไรพวกกระชากกระเป๋าหรือว่าทำร้ายเราก็จะเห็นข่าวมือปืนอะไรส่วนมากก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์
อ่าฮะ โอ้โห อันนี้เป็นการสังเกตทางกายภาพนะเรื่องของพฤติกรรมต่างๆการแต่งตัวนะครับเอ๊ะเขาแต่งตัวอาจจะไม่เหมือนคนทั่วไปมีความแบบเพื่อป้องกันตัวเองไม่ให้เห็นหรือการจับพิรุธได้ต่อมาครับเดี๋ยวถามคุณตุลต่อนิดนึงเราเห็นแล้วแหละว่าบางทีเราคิดว่าเราไม่ปลอดภัยอย่างเงี้ยเดินคนเดียวไปทางเปี่ยวซอยเปี่ยวเราควรมีวิธีแบบทำยังไงให้ปลอดภัยครับกรณีอย่างเงี้ยถ้าเราไปคนเดียวอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า คือ เราจะรู้ว่าเราจะไปไหน
อ่าฮะ
แล้วก็ที่นั้นมันอันตรายไหมแล้วเราต้องไปคนเดียวเราก็ต้องเพิ่มการระวังมากขึ้น นะคะ
ควรจะมีใครเดินไปด้วยไหมเพื่อนเนี่ยอันเนี้ยเป็นตัวช่วยได้หนึ่ง
ก็ใช่นะ คือถ้าเรารู้ล่วงหน้าว่าเราจะต้องไปที่ที่เปลี่ยวที่น่าจะอันตรายก็ควรจะชวนเพื่อนไปหรือว่าเตรียม
อ่าฮะ
สิ่งของที่ใช้ป้องกันตัวไปแต่ว่าถ้ามีโอกาสได้มาเรียน
ครับผม
วิชาอะไรอย่างที่เราจะฝึกตอน วันนี้นะคะมันก็ย่อมดีกว่าทีนี้ถ้าเผื่อเราไม่มองเราก็ไม่เห็นใช่ไหมเวลาเราเดินเราก็ต้องเพิ่มการระวังเวลาไปที่อันตราย
ครับผม ครับผม อย่างเงี้ยอ่ะวิธีการ ที่สังเกตได้ง่ายคือการระมัดระวังเนาะเห็นคุณครูบอกว่าต้องมีพวกอุปกรณ์อย่างเงี้ยมีแนะนำไหมสมมุติว่าจำเป็นต้องเดินคนเดียวจริงๆแล้วไม่มีใครไปช่วยเหลือเราสมมุติกรณีเกิดเหตุนะเราต้องพกอะไรติดตัวบ้าง คุณครู
จริงๆมาอุปกรณ์ส่งเสียงดังก็ได้อย่าง
อ่า
ถ้าท่านนักเรียนเคยได้ยินเสียงเรื่องนกหวีดอะไรเนี่ยมันก็ใช้ได้แต่ว่าถ้าเผื่ออยู่ใกล้คนร้ายแล้วมาเป่าในบางที
อันนี้ <laughs> อาจจะไม่ทัน
หรือว่าจะเป็น
เออ
personal alarm มันเป็นกระตุกแล้วเสียงดังคือเสียงมันจะอะไรอะ รบกวนโสตประสาทอะแต่ถ้าเผื่ออยู่ต่อหน้าคนร้ายนักเรียนก็อย่ามาถือไว้แล้วก็ทิ้งไปเขาก็จะไป
เออ
สนใจอันนั้นเพื่อจะกระทืบให้มันหยุดก็ได้แล้วเราก็วิ่งหนีทีนี้ถ้าเราทำอะไรล่วงหน้า
ครับ
เราก็จะรู้ว่าเราน่าจะหนีไปทางไหนถึงจะปลอดภัยไม่ใช่ทางตันหนีไปในที่ที่มีคนอยู่ที่มันสว่าง
เออในเส้นทางที่เราเดินเนี่ยฮะ
มันต้องทำล่วงหน้าสมมติว่าปลายทางที่เราจะไปเราก็โทรบอกให้คนปลายทางเขารอรับก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ทำอะไรล่วงหน้ามันก็เป็นประมาท
อ่า นี่ผมเคยนะบางทีแบบเดินไปในซอยแบบซอยเปี่ยวซอยตันดูแล้วทางออกอยู่ตรงไหนต้องเล็งไว้ก่อนเฮ้ยอีกกี่เมตรอ่ะจะถึงแบบทางออกหรือทางนี้มันเป็นทางที่ไม่มีแยกเลยอย่างเงี้ย
อ่า อืม
แล้วมีใครอยู่ด้านหลังไหมนี่ระวังมีเด็กๆเคยไหมเวลาที่แบบมีคนเดินตามเราอ่ะแล้วเรารีบเดินอ่ะแล้วเด็กคนเดินเคยไหม
อืม
พอไปทางเปี่ยวอันนี้ก็เป็นแบบส่วนช่วย <laughs> ได้นะครับอ่ะอันนี้เป็นภัยที่อยู่ใกล้ตัวเราไม่ว่าจะเป็นทุกที่สถานที่ไหนมันก็เกิดขึ้นได้ตลอด
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวมาที่คำถามของปอนต่อเลยครับ
อาจารย์ครับเวลาที่คนแปลกหน้าเนี่ยเขาจะหลอกล่อเด็กให้เข้าใกล้เนี่ยเขาจะใช้คำพูดแบบไหนครับ
ถ้ากรณีแบบหลอกล่อมีการแบบพูดหรือเจรจากัน
ทีนี้ถ้า
กับเด็กๆอย่างเงี้ยฮะคนร้าย
พูดยังไงก็ได้แต่ถ้าเป็นคนแปลกหน้านะคะเรา จัดระยะห่างไว้เลยเพราะว่าระยะห่างเนี่ยสำหรับ
ประมาณไหนดีครับ
ก็ประมาณหนึ่งช่วงแขนคือถ้าใกล้กว่านี้เพราะว่าหนึ่งช่วงแขนเนี่ยถ้าเขาจะทำร้ายอะไรเนี่ยมันจะเร็วซึ่งถ้า เราจะระวังตัวเราจะหนีเราจะหลบอะไรมันก็จะยากกว่ามันจะไม่ทันนะคะแล้วก็เราก็เคลื่อนที่ให้ห่างสมมุติว่าเราถือกระเป๋าเด็กผู้หญิงสะพายกระเป๋าเนี่ยเราก็จะยืนให้มันอยู่ห่างใช่ไหมถ้าครูยืนอย่างนี้ไว้กระเป๋าทางนี้มันก็จะห่างมือมากกว่า
ครับ ครับผม ครับ
นะคะแล้วก็ การเจรจาก็ควรไม่ก็ควร ตัด บทสนทนาให้มันสั้นลง
คือหรือพยายามไม่สนทนากับคนแปลกหน้าเลยอันนี้ก็ดีแล้วเหมือนอ่ะอย่างเช่นเคสที่ครูตุ่นยกตัวอย่างกระเป๋าอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็มีกระเป๋าแบบมีซิปนะหรืออะไรอย่างเงี้ยเราควรแบบว่าระวังคือถ้าใช้ก็ควรใช้แบบมีซิปหรือมันมีหลายๆชั้นหน่อยใช่ไหมฮะ
นะคะ ใช่ คือยังไงเขาก็เอาไปได้เพราะฉะนั้นกระเป๋าเนี่ยอย่าใส่
เคยเห็นแบบกรีดใช่ไหม
อย่าใส่กรีดนะมันต้องเป็นที่ที่เบียดที่คน
มีกรีดด้วย อ๋อ
หนาแน่นกรีดอันนั้นมันไปที่อย่างในรถเมล์อะไรพวกนั้นค่ะส่วนกระเป๋าอย่า
อ่ะกรณีเบียด
เราอย่าใส่อะไรที่มันมีค่าที่มันสำคัญมากทุกทั้งหมดในกระเป๋าใบเดียวเพราะถ้าเผื่อเขาเอาไปเนี่ยเราจะเสียดายแล้วเราจะยื้อแย่งทำให้เราอาจจะเจ็บตัวอาจจะโดนทำร้ายเพราะฉะนั้นอย่าให้สิ่งของนอกกาย
ครับผม อืม
มันสำคัญกว่าตัวเรานะคะเราจะต้องดูแลตัวเองอันดับหนึ่ง
นี่ จริงครับสิ่งของนอกกายถ้าเสียหายหรือหายก็ไม่เป็นไรหาใหม่ได้แต่ร่างกายเรานะครับพอมันเกิดขึ้นมาแล้วมันกระทบถึงจิตใจด้วยแล้วก็ร่างกายด้วยนะฮะอันนี้สูญเสียอาจจะกลับมาไม่ได้แล้วนะครับ
ค่ะ ทีนี้
มาที่คำถามอีกหนึ่งคำถามเดี๋ยวเชิญอ่ะปอนก่อนได้เลยครับ
แบบนี้เนี่ยอาจารย์ครับถ้าเราเนี่ยระวังตัวเองเนี่ยมากเกินไปเนี่ยเราจะดูเหมือนว่าเราเนี่ย panic หรือว่าขี้ระแวงเกินไปหรือเปล่าครับ
เราลดได้นะคะอย่าให้เป็นการระวังตัวอย่าให้เป็นวิตกจริต นะคะแล้วก็มันลดได้ตามสถานที่ที่ แต่ละสถานที่อย่างสมมติเราอยู่ในบ้านแล้วก็ล็อกประตูบ้านอะไรเรียบร้อยเราก็ผ่อนคลายลง
ครับ
เราไปในที่อันตรายที่มันมืดมันเปลี่ยวเราก็ alert ขึ้นเพิ่มการระวังมากขึ้นมันไม่ได้ตลอดเวลา
อ่าฮะ
มันก็จัดระดับจัดเปอร์เซ็นต์ในการระวังตัวได้
นะครับคือระวังได้แต่อย่าเขาเรียกว่าอะไรกังวลจนเกินไปวิตกจริตเนาะนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญนะครับวันนี้คือการที่เราต้องดูแลตัวเองก่อนเบื้องต้นสำคัญมากนะครับการดูแลตัวเองนะครับอ่ะมาที่คำถามต่อไปเชิญครับ
ถึงกับ วิตกจริต
อาจารย์ครับตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยพูดถึงคนแปลกหน้าไปเยอะแล้วแต่ถ้าคนใกล้ตัวล่ะครับเราเนี่ยจะมีวิธีการสังเกตพฤติกรรมเขายังไงเพราะว่าภัยส่วนใหญ่เนี่ยก็มาจากคนใกล้ตัวครับ
ดีนะคะคำถามที่ดีคือคนใกล้ตัวเราเริ่มจากเพื่อนในห้องเรียนก่อนก็ได้ทีนี้
อ่าฮะ ครับ
เราอาจจะได้ยินข่าวบ่อยๆว่า มีการกราดยิงกราดทำร้ายในโรงเรียนอาจจะเป็นต่างประเทศอะไรเรา ข่าวในเมืองไทยที่เพื่อนทำร้ายเพื่อนกันเองก็มีใช่ไหมคะทีนี้ใครมันก็จะมีมูลเหตุว่าคนนี้ทะเลาะไม่ถูกกับคนนี้
อืม เยอะมากครับ อืม
แล้วก็ ถ้าคนไหน มีพฤติกรรมแปลกๆอะไรเราก็ไปบอกคุณครูหรืออะไรเพราะว่าไอเหตุการณ์ กราดยิงหรือว่าเหมือนคนสติไม่ดีอะไรเนี่ยบางทีมันมาจากสื่อที่ทางบ้านความกดดันทางบ้านหรือว่าโซเชียลแบบลัทธิเอาอย่างอะไรพวกนั้น
ครับผม
นะคะก็สังเกตเราก็สังเกตเพื่อน
แล้วยิ่งภัยใกล้ตัวแบบนี้เนาะจากคนรอบข้างด้วยนะครับคือ
อ่า
ค่ะ
เราก็ต้องระวังแหละการสังเกตสำคัญที่สุดเลยเนาะเหมือนครูตุมยามเน้นเลยสังเกตดีๆพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปถ้าคนใกล้ตัวนะครับพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปนะครับหรือบางทีสิ่งที่เฮ้ย
ที่ ค่ะ
พฤติกรรมแบบนี้ไม่ใช่แล้วนะครับเราก็ควรระวังไว้นะครับก็พยายามออกห่างหรือพยายามปฏิเสธเอาไว้
ก็มี สมาชิกกันนะคะเป็นเด็กแล้วก็มาเรียนป้องกันตัวกับเราอะไรบ่อย แล้วก็อยู่ๆก็ นั่งอ่านหนังสืออยู่เพื่อนก็มาต่อยอะไรเงี้ย แล้วเขาก็มาบอกเรา
อ่าฮะ
ทีนี้เพื่อนน่ะมันไม่ใช่คนแปลกหน้าไม่ใช่นะมันก็จะเผลอกันได้ เพราะฉะนั้นการนั่งการยืนการทำอะไรเนี่ยพยายาม มองนะคะ เพราะว่าแต่ว่ามันไม่อันตรายมาก เพราะมันเป็นเพื่อนก็เป็นการแกล้งไม่ได้เป็นการ
อ่า
ทำร้ายรุนแรง
โอเคนะฮะอ่ะเราได้ฟังคุณครูมาพอสมควรแล้วเกี่ยวกับเรื่องราวนะครับที่มันจะเกิดขึ้นกับภัยรอบตัวของเราแล้วคุณครูเหมือนว่าเดี๋ยวนี้มีการเรียนการป้องกันตัวกันเยอะมากเด็กๆเรียนกันเยอะขึ้นใช่ไหมครับแต่วันนี้เราจะจัดห้องเรียนพิเศษเอาไว้นะครับแน่นอนครับในโลกปัจจุบันนี้ภัยใกล้ตัวนอกจากใกล้ตัวหรือคนแปลกหน้ามันมาหลากหลายรูปแบบและเราต้องมีวิธีการเอาตัวรอดการสังเกตการหรือการโต้ตอบการตอบโต้ยังไงบ้างให้ตัวเองรอดและปลอดภัยนะครับในช่วงของอาสามาเตือนเดี๋ยวช่วงนี้เบรกกันสักครู่เดี๋ยวเจอกันช่วงอาสามาเตื
อ่า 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 ครับผม มาเตือน
อนเย้
คิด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 อาสาจับมือรวมใจสร้างโลกให้งดงาม Super Kids พร้อมใจไปด้วยกัน